สบายดีทุกทานยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่อส้นภาษสั้นเหลาเข้าเจอไงผ่านมาทานได้เหียนหูวิธีอ่านเสี่ยงสระเนอะแม่อักก่อสะกดแล้วเมื่อนี้พวกเหาจะมาส้วนวิธีเขียนสระเนืาสั้นเหลาจะไปกับเครืองไม้ควายตีนกาซึ่งมีหูพางคือกับอักซ้อนเอ็กซเนือภาษ่าอังกฤษซึ่งไม่เท่งทีตั้งข้องพยัญชนะ ละจะมีตำแหน่งแตกต่ตางกันรายละเอียดจะเป็นแนวได้นั้นสื่อ่านไปเหี่ยนพร้อมกันเลยอักจะอยู่ทางถึงและอยู่ทางล่างของพญานะอัก จะอยู่ทางล่างข้องพยันสนะอีกอยู่ทางถึงและอยู่ทางล่างพยันสนะ ่ทางถึงและอยู่ทางล่งออางพยัญชนะอึกจะอยู่ถึงและอยู่ทางล่งออางพยัญชนะ ถึงเลยอยู่ถางล่างพยัญชนะอุ๊จะอยู่ลืม และอยู่ทางล่างพยัญชนะอ,อูกจะยุลุมและอยู่ทางล่างพยัญชนะ เอกจะอยู่ต้นหน้าอยู่ถึงและอยู่ล่างพยัญชนะเอกจะอยู่ต้นหน้าและอยู่ทางล่างพยัญชนะ จะอหยุดตันหน้าอยู่ถึงและอยู่ทางล่างพยันสนาแอกจะอยู่ต้นหน้า <c oughs> อยู่ทางล่างพยัญชนะเกอยุ่ถึงและอยู่ทางล่างของพยัญชนะ อยู่ตอนหน้าและอยู่ทางล่างให้ยันสนะ จะอยู่ถึงและอยู่ถังล่างเพื่อเห็นักสนะ ออกอยู่ทางล่างอยู่ทางล่งางพยัญชนะ อย่าหยุดตอนหน้าหยุดถึงและหยุดทางล่างพยัญชนะอืก๊กอย่หยุดตอนหน้า หยุดถึงและอยู่ทางล่างพยัญชนาอยากจะหยุดถึงและอยู่ทางล่างพยัญชนา เอียก็จะหยุดถังล่างของควายยันสนะ วกจะหยุดถึงอยู่ล่างวกจะอยู่ทางล่าง จะอยู่ตอนหน้าอยู่ถึงและอยู่ลลัง เอืออ้อกอยู่ต่อหน้าอยู่ถึงและอยู่ล่าง เขียนมา ก่อนจจกันมือน,นี้พวกเฮามาทวนคืนอ่านเสียงสละเนอแม่อักกอสับกดทังสาวสีตัวนำกันก่นกนอนเนาะอ,อ,อัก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 อิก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 อึบอึ 윽, 우, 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 익, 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 익 เอกเอึกเอึกเอกอกอกอ็กวักวักวักวกเอ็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 กข้อขอบเจทุกท่านที่ติดตาม ก่อนจากกันมือน,นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ซ้ำต่อเด้อท่านจึงจะได้หับบทเหียนและข้อมูลดีๆจากพวกเฮาเป็นประจำแล้วพบกันมาในาคลิปต่อๆไปสบายดี